เอามานี่ เอามานี่
ยาค่ะขนมหนูเย้ขนมหนู
รังแกเด็กเหรอ ทำไมใจร้ายจัง แบบเนี้ยต้องครูสั่งสอนหน่อยแล้ว น้อง อ่ะ นี่ พี่ให้ นี่คือกล้วยเพิ่มพลัง ถ้ากินกล้วยเนี้ยจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นเป็นพันเท่าเลยนะ
ครูได้ผลจริงๆด้วย
ทีเนี้ยก็ไม่มีใครรังแกได้แล้วนะ
จะไปไหนเอาขนมมานี่เลย เอามานี่
ไม่ให้ค่ะไม่ให้
เอามานี่นะ เอามานี่ อยากเก็บตัวเหรอ เฮ้ยทำไมแขนขยับเขยื้อนไม่ได้เนี่ย โอ้ยเด็กอะไรแรงเยอะขนาดนี้
เอาอีก เอาอีก พวกชอบรังแกคนอื่นก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
เป็นไปไม่ได้ ไหนลองดูอีกทีสิ
นี่แหละ
โอ้โหไปเป็นเครื่องบินเลย ไม่เอาละ ไปดีกว่า
เป็นไงล่ะชอบรังแกเด็กเลยนะ ขนมหนูน้อยได้ไงเนี่ย
ได้ขนมมาแล้ว หญ้าล่องหนนี่มันดีจังเลย
ง่ายง่ายง่ายขนมหนู
ซูกัสเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ทำไมลูก
ขนมหนูโดนขโมยค่ะ
โอ้ซูกัสไม่ต้องร้องนะ เตตัสเป็นคนขโมยขนมไปแน่ๆเลย เตตัส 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 เตตัส
เฮ้ย แม่มา ไปแอบดีกว่า แอบขนาดนี้หาเราไม่เจอหรอก
เตตัส เตตัส แอบไปอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยเนี่ย แอบไปอยู่ไหนเนี่ย หาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลยเนี่ย
มาทำไมตรงนี้เนี่ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ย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 
ได้ยินเสียงเตตัสนี่นา อยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ๊ยแม่ผมเจ็บ
เตตัสมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองขโมยขนมน้องต้องโดนทำโทษ
มาเลย โอ๊ยอะค่ะแม่
ขโมยขนมน้องเนี่ยหลักฐาน วันนี้ต้องโดนตีแน่ๆเลย ตุ๊กตาตัวอะไรเนี่ยซูกัส
เอาข้าวขาหมูสองที่ครับ เร็วๆนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ซูกัสไปข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะคะป้า นี่ข้าวของโตนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ทำไมปวดท้องยังเลย
ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ยาถ่ายที่เราใส่ไปทำงานแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ได้เนี่ย เฮ้ยปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย
ปล่อยไม่ได้หรอกแกเป็นคนไม่ดีฉันไม่ปล่อยแกหรอก
ปล่อยนะ จับฉันทำไมเนี่ย ปล่อย
ไปโรงพักเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย ไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้
เด็กคนนี้น่ารักจังเลย
คุณแม่คะขอเล่นมือถือหน่อยค่ะ
ได้สิลูกรักษาของดีๆนะ อย่าออกไปเล่นนอกบ้านนะ
ขอบคุณค่ะ การ์ตูนเรื่องนี้สนุกมากเลยโอ๊ยสะดุด มือถือจอแตกคุณแม่ต้องว่าแน่ๆเลย
แม่บอกแล้วไงว่าให้รักษาของดีๆวันนี้จะให้แม่ตีกี่ทีฮะบอกแม่มาสิ
หนูขอโทษค่ะคุณแม่
ไม่ได้แม่ต้องทำโทษต่อไปนี้จะได้ระวังมากกว่านี้ ซูกัสเป็นอะไรลูกเจ็บตรงไหนไหม
ครูทำมือถือจอแตกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ไม่โกรธหรอกแค่หนูไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปทายากันก่อนดีกว่า
ผูกเชือกรองเท้าให้พี่หน่อยสิ พอดีว่ามือพี่เจ็บอ่ะ
ได้ครับ เสร็จแล้วครับพี่
ขอบใจมากนะ
คนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเงินมาจากไหนเนี่ย หรือว่าจะเป็นพี่คนนั้น
หนูต้องไปขอทานคนเดียวนะลูก วันนี้ตาปวดท้องตาไปไม่ไหว
ได้ครับ เดี๋ยวผมซื้อข้าวมาให้นะครับตา
ขอบใจมากลูก
เด็กคนนี้เป็นคนกตัญญูมากเลย น่าสงสารจัง ผูกเชือกรองเท้าให้พี่หน่อยสิ พอดีว่ามือพี่เจ็บอ่ะ
ได้ครับ
ต่อไปนี้จะไม่ลำบากแล้วนะลูก
ครับตา
ทำไมทำงานบ้านมันเหนื่อยแบบนี้เนี่ย ไม่เห็นสนุกเหมือนตอนเป็นเด็กเลย
แม่ซักผ้ายังไงเนี่ยแฟบจนเต็มเสื้อผ้าไปหมดเลยเอาไปซักใหม่นะ
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจัง จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร อ๋อ คิดออกแล้ว ไฟฉายย่อส่วน ช่วยทำให้ฉันกลับไปเป็นเด็กด้วยเถอะ เย้ กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้ว ดีใจจัง ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำงานบ้านให้เหนื่อยแล้ว ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆดีกว่า
เมย์จะออกไปไหนลูก
ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่นค่ะ
ไม่ได้นะหนูยังเด็กอยู่เลยออกไปเดี๋ยวก็โดนคนจับไปหรอกไปเลยเข้าบ้าน
ค่ะแม่
ยังเด็กอยู่เลยจะออกไปเล่นนอกบ้านได้ยังไง5บวก7เท่ากับเท่าไหร่
13ค่ะแม่
13ที่ไหนเลขง่ายแค่นี้ก็บวกผิดไหนลองทำข้อนี้ข้อหนึ่งสิ
ทำไมการบ้านเด็กมันยากจังเลยเนี่ยลุงคะ เอาไอติมแท่งหนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้ะหนู
ไม่ได้ลูกไม่เอาค่ะลุงไปขายที่อื่นเลยค่ะ
ครับครับครับ
แต่หนูอยากกินไอติมนะคะแม่
เป็นเด็กเป็นเล็กอะต้องหัดเก็บเงินเอาไว้เดี๋ยวแม่เอาเงินนี้ไปหยอดกระปุกให้ลูกนะเพื่ออนาคต
เป็นเด็กนี่มันไม่ดีอย่างที่คิดเลย ออกไปไหนก็ไม่ได้ ซื้ออะไรกินเองก็ไม่ได้ กลับไปเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิมดีกว่า
มาโรงเรียนสายจะโดนทำโทษไหมเนี่ย
เด็กหญิงซูกัสมานี่เลยเธอมาโรงเรียนสายอีกแล้ว
ค่ะครูโดนกันได้ ทำไงดีเนี่ยมีคุณครูอยู่หน้าประตูด้วย
มาสายทุกวันเลยนะมีวันไหนบ้างที่มาเช้าเนี่ย
คิดออกแล้ว อย่าฟ้องครูนะ วันนั้นก็มาสายค่ะ
ไม่ต้องมาหลอกครูแล้วนะเดี๋ยวจะทำโทษเพิ่ม
ทำไมขี้ฟ้องจัง หนูไม่ได้หลอกค่ะ
ถ้าครูหันไปแล้วไม่เจอนะ ไหนล่ะไม่เห็นจะมีใครเลยวันนี้โดนครูทำโทษแน่ๆ
มีจริงๆเหรอครู
มีที่ไหนล่ะไหนไหนไม่เห็นจะมีเลยเธอจะให้ครูทำโทษเธอกี่ทีฮะ
หายไปไหนเนี่ย มันก็ตกตรงนี้นี่นะ
แม่มาทำอะไรเนี่ยลูกไหนบอกไปทำการบ้านบ้านเพื่อนไง
ปากกาหนูสิคะแม่ตกอยู่แถวเนี้ยหนูหาตั้งนานแล้วยังหาไม่เจอเลย
สงสัยเหยียบจมดินไปแล้วหรือเปล่า เอานี่ไปใช้เลยลูกเครื่องสแกนวิเศษให้หาของที่หายไปได้ง่ายเลย
โอ้ดีจังเลยค่ะแม่ อ่ะอยู่ตรงนี้แน่เลยค่ะไหนไหนไหนดูสิ
เป็นไงบ้างลูกเจออะไรไหม
ทองใครเนี่ย
เออทอง
เดี๋ยวเราไปหาตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ เจอแล้วค่ะคุณแม่ หม้ออะไรเนี่ยข้างในมีเงินด้วยแต่ไม่ใช่ปากกา
เฮ้ยเงิน
แม่หนูขอเครื่องหน่อยค่ะ เฮ้ยทองอีกแล้วไม่ใช่ปากกา เฮ้ยอันนี้ต้องใช่แน่เลยใช่จริงๆด้วยปากกาเจอแล้วค่ะแม่ขอบคุณมากเลยนะคะแม่นี่ถ้าไม่ได้แม่นะต้องหาปากกาไม่เจอ
ไม่เป็นไรลูกแม่เต็มใจช่วยนะรีบไปทำงานบ้านเพื่อนเร็วๆนะลูกนะ
โอ้ยเรารวยแล้ว เฮ้ยซีนดูนั่นดิงู
ไม่เห็นเลยอะงูอะไรนี่มันต้นไม้ นี่มันต้นไม้
ต้นไม้อะไรนั่นมันงูนั่นน่ะเห็นไหมตัวสีเหลืองๆนั่นน่ะเห็นไหมงู
ตาถั่วหรือไงวะ
ไหน
เนี่ยต้นไม้
งู
งูจริงๆด้วยว่ะ งูอะไรนี่มันต้นไม้
เย้ นั่นสิ
ต่อได้แค่นั้นเองเหรอ
พวกเราต่อได้สูงกว่าอีก พวกเราไม่ยอมหรอก คิดว่าจะสู้พวกเราได้เหรอ ช่วยหนู
ฮ่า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 ไปเลย
นี่พอได้แล้ว ยกเหมือนพวกเราเลย
โหจะผลักทำไมเนี่ยทำตั้งนานโหผลักทำไมเนี่ยอุ้ยปวดหัวเลยโอ้ยทำนาน